เรื่องเล่าของนบีฮูดและชนเผ่าอาด นานมาแล้วหลังจากมหาอุทกภัยใหญ่ในยุคของนบีนูโลกได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งผู้คนกระจัดกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆบางกลุ่มตั้งรกรากในดินแดนทางตอนใต้ของคาบสมุทรอาหรับพวกเขาเติบโตกลายเป็นชนเผ่าที่เข้มแข็งและยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานั้นพวกเขาคือชาวอาร์ต ชาวอาร์ตมีรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงมีความรู้ด้านการก่อสร้างขั้นสูงสร้างเมืองหลวงอันงดงามชื่อว่าอีรอมไอแรมที่มีเสาหินสูงตระหง่านกลางทะเลทรายอาคารต่างๆของพวกเขาสูงเสียดฟ้าแสดงถึงอำนาจและความโอ่อ่า แต่เมื่อเวลาผ่านไปชาวอาร์ตกลับลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคืออัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างพวกเขาพวกเขาหันไปกราบไหว้รูปเคารพและเยาะเย้ยคนที่พูดถึงพระเจ้าณเวลานั้นอัลลอฮ์ทรงส่งนบีฮูดซึ่งเป็นหนึ่งในพวกเขาเองมาเป็นศาสดาเพื่อเตือนสติและชักชวนให้พวกเขากลับมาสู่ทางของพระเจ้า โอ้ประชาชนของข้าจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เถิดพระองค์คือผู้ทรงสร้างพวกท่านผู้ประทานทุกสิ่งให้กับพวกท่าน พวกท่านจะไม่ยำเกรงพระองค์บ้างเลยหรือ แต่เสียงของนบีฮูดกลับถูกปฏิเสธ เจ้าจะให้เราทิ้งเทพเจ้าเราแล้วเชื่อคำพูดของเจ้าคนเดียวงั้นหรือ เรานี่แหละแข็งแกร่งจะมีใครเอาชนะพวกเราได้นบีฮูดยังคงเตือนด้วยความอดทนซื่อสัตย์และหวังดีทว่าจิตใจของชาวอาดกลับแข็งกระด้างเย่อหยิ่งและปฏิเสธพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เมื่อพวกเขายืนกรานในการหลงผิด ลมพายุรุนแรงมหาศาลได้พัดกระหน่ำเข้ามาลมเย็นจัดหอบทรายคมกล้ากวาดผ่านบ้านเมืองของชาวอาดอย่างรุนแรงต่อเนื่อง7 คืน 8 วัน เมืองที่เคยสง่างาม เสียงหัวเราะเยาะเย้ย ทุกอย่างกลายเป็นความเงียบสงัด ชาวอาดทั้งหมดถูกลบหายจากผืนแผ่นดิน ยกเว้นเพียงนบีฮูดและกลุ่มผู้ศรัทธาที่ได้รับความเมตตาพวกเขารอดพ้นและเดินทางไปตั้งถิ่นฐานใหม่ ยังดินแดนอันปลอดภัย บทส่งท้าย เรื่องราวของนบีฮูดและชาวอาดสอนเราว่า พลังความรู้หรือความยิ่งใหญ่ทางโลกไม่อาจเทียบได้กับอำนาจของพระเจ้า ศรัทธาและการยำเกรงคือกรอบคุ้มภัยแท้จริง ผู้ที่ตักเตือนเราด้วยความหวังดีคือผู้ที่รักเราจริงที่สุดแม้คำของเขาจะถูกมองข้าม